บริวารกฐินของปีนี้เนี่ยน่าจะสืบเนื่องมาจากปีที่แล้วที่ทำไว้ก็คือเมื่อปีที่แล้วเราถมไว้2 ไร่ ปีนี้ก็จะทำกำแพงกั้นดิน กำแพงกั้นดินแล้วก็ระบบระบายน้ำ แล้วก็ลงลูกรังเพื่อให้รถจอดได้อย่างที่เห็นอุปสรรคของวันนี้คือการจอดรถก็เลยคิดว่าลานจอดรถเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญก็เลย จะทำการจอดรถเป็นเรื่องหลักสำหรับช่วงนี้นะสำหรับช่วงปีนี้ปีหน้าเราว่านะ ถ้าทุกคนปฏิบัติได้แบบนี้ก็ดีแบบรู้ว่าทำอะไร และทำถูกต้อง อะไรที่เกินไปก็ไม่มีไงใช่ไหม ถ้าจะให้ว่า ชมน่ะชมคนไม่ค่อยเก่งนะดีนะดีแล้วใช้คำว่าดีก็พอละดีเหมาะสม ดีและเหมาะสมคนที่จะมี ความคิดหรือว่ามีศรัทธาในการกระทำเช่นนี้เนี่ย ถือว่าเป็นคนที่มีบุญมีบุญญาธิการมากแล้วก็ไม่ได้ทำง่ายๆเนี่ยต้องมีลูกศิษย์ลูกหาเขาเรียกมีครบทุกอย่างถ้ามีไม่ครบก็ทำไม่ได้ต้องมีครบทุกอย่างมีทั้งบุญมีทั้งบารมี มีลูกศิษย์ลูกหาที่ช่วยเหลือนะช่วยเหลือช่วยทำได้ร่วมด้วยช่วยกัน ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะเป็นส่วนหนึ่งของทางวัดพระธรรมกายเนี่ยที่ได้ มาร่วมกันมาช่วยกัน ก็ดีใจแล้วก็ ภูมิใจปลื้มใจเลยปลื้มใจ